ผิดหวังแน่นอนค่ะ มีหลายสาขาให้เลือกอีกด้วยค่ะ
อันดับหนึ่งนะครับคุณผู้ชม อันนี้300 เยนครับจริงๆครับ ของ พนักงานที่นี่บอก คนซื้อเยอะมากครับ บางคนก็ซื้อ20 ใบทีเดียวเลย เนี่ยของฝากเนี่ยอย่างทีมงานเราก็ เฮ้ยเอาไว้ซื้อดีกว่าเนี่ย <laughs> ของฝากให้เขาดีกว่าอย่างนี้ครับมีโอซาก้าด้วยแล้วก็กระเป๋าเล็กๆนะครับปังก็เลยก่อนที่จะ ของกลับไปกรุงเทพนะก็อาจจะ บิน flight ช่วงเย็นใช่ไหมครับช่วงเช้านี่แหละมาซื้อของที่แบบไม่ต้องแพงมากก็ได้ครับมี300 เยน shop นะครับ อย่าง Three Coins ก็มีนะครับนอกจากนั้นก็มียี่ห้ออื่นต่างๆนะครับเขาก็จะมีครับมีบริษัทต่างๆนะครับก็มี300 เยน shop นะครับลองหาดูราคาคุณภาพดีใช้ได้เลยครับแล้วก็ราคา 90 บาทนะครับ ได้แล้วนะครับเดี๋ยวอันนี้นะครับของฝากให้ คุณผู้ชมนะฮะอันนี้นะคุณลองเช็คดู Facebook นะครับ Sugoi Japan PH นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกัน ส่งไปให้คุณนะครับ อ๋อเขาบอกว่าเด็กๆนะครับตอนนี้ 5:30แล้วนะครับ คนที่อยู่ข้างนอกเนี้ยกลับบ้านดีๆแล้วก็เพลงนี้ก็คือเพลงญี่ปุ่นเนี่ยเก่าๆแล้ว กลับบ้านพร้อมนกก้ากลับบ้าน ประมาณนี้ นะคือคราวนี้นะครับผมแนะนำแบบอาจจะไม่เหมือนที่เคยเห็นเนาะคือ ทำยังไงให้คุ้มแล้วก็ เที่ยวแบบท่องเที่ยวแบบปลอดภัยแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะครับแล้วก็เวลาก็มีเนาะกำหนดใช่ไหมครับ3 วัน 4 วันเองนะครับทำยังไงให้คุ้มนะครับ ร้านหนึ่งนี่ อันนี้แหละครับ บางทีเราเข้าไปร้านกาแฟเนี่ยครับราคาก็อาจจะสูงเนาะแต่ถ้าเราเข้าไปร้านสะดวกซื้อนะครับ100 เยน150 เยนประมาณ40 บาท30 บาทก็สามารถซื้อกาแฟแก้วหนึ่งได้ ไม่แพงนะแล้วก็รสชาติดีนะ ที่สำคัญก็คือแบบนี้อากาศ ที่คุณชอบแล้วกันหาที่แล้วก็นั่ง กินกับเพื่อนๆก็ได้ครับชมวิวด้วยกาแฟ แบบนี้นะ ผมว่า กาแฟแบบ ร้านกาแฟที่ ใช้เงินแค่ไหนก็ ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมนะครับ Enjoy เที่ยวญี่ปุ่นครับ 旅はクリエイトする。自分で選択して、
การเดินทางเกิดจากความคิดสร้างสรรค์
限りある時間や予算、
คุณเป็นคนเลือกทางเดินเอง
どれだけハッピーに過ごせるか考える。
จะหาความสุขได้แค่ไหน ในเวลาและค่าใช้จ่ายที่ถูกกำหนดเหมือนดังชีวิตเรา
人生の旅さ。ヒロ。
ฮิโร่